เรามาดูกันค่ะว่าในกล่องนี้เป็นอะไรลูกสาวเขาส่ง อาหารมาให้ลูกเขาเรามาลุ้น เรามาลุ้นไปด้วยกันนี่ค่ะ กล้องหลังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะดูลูกสาวเขาซื้อของส่งมาให้ลูกเขา นี่ โอ้ หมูฝอยทรงเครื่อง หมูฝอยทรงเครื่อง สอขอนแก่นนี่ โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้หมูฝอยโอ้มีแต่หมูฝอยเนาะ นี่อะไรคะเนี่ย เห็นไหม หมูหมูสวรรค์หมูสวรรค์ อันนี้อะไรอ่ะ หมูสวรรค์ โอ้อันนี้อะไรอ่ะหมูฝอย หมูสวรรค์โอ้แบบนี้แพ็คแบบนี้แล้วก็กินทีละห่อละห่อมันก็ไม่เสียเนาะ นี่ค่ะ หมูสวรรค์หมูฝอยเขาซื้อส่งให้ลูกเขาอันนี้อะไรอ่ะ แคบหมู <laughs> แคบหมูแคบหมู โอ้ อันนี้หมูฝอย โอ้ ลูกเขากินแต่แบบนี้ค่ะลูกฟอร์จูนฟอร์จูนชอบกินของแห้งๆค่ะ มินจูกินของน้ำอยู่เป็นต้มเป็นต้ม ต้มพะโล้ต้มจืด โอ้โหเนี่ยค่ะ เขาคงสั่งค่ะนี่ เนี่ยค่ะ แม่ฟอร์จูนสั่งให้ลูกเขาค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่เข้าพรรษาเขาก็มาแต่อันนี้ส่งมาให้ก่อนสั่งมาให้ก่อน จ้าหอม หอมกลิ่นหอมเจียวเนี่ยแบบนี้มันจะไม่เสียค่ะเราก็กินทีละห่อ ป้าบัวก็ไปซื้อตามตลาดนัดที่เขียงหมูเขาทำขายกล่องละหกสิบบาทเหมือนกันค่ะแต่ไม่มีหอมเจียวเลยอันนั้นนะไม่มีหอมเจียวเขาไม่ได้เจียวหอมใส่เลยค่ะเนี่ยค่ะป้าบัวก็ ไม่มีคลิปอะไรลงเนาะก็มีแค่นี้ละค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะอู้เรามาชิมกัน มันสำเร็จมาแล้วเนาะนี่ค่ะ อือหือ หวาน <laughs>